ศูนย์ เก้าศูนย์ก็ออก
เขาเขาเมนเลยนะ
แน่ ชอบมาจิกรองเท้ากัน
เอ๊ะ
มาขึ้นมา
เปลี่ยนเฉย
มาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาหาพ่อกินไส้กรอก
เปลี่ยนเฉยเลยวะอ้าวอ้าวโดนตีออกแล้ว
กินไส้กรอกเลย ไส้กรอกไส้กรอก
ตี
อืม กินไส้กรอกอ่ะเดี๋ยวเคาะเคาะ
สอง
นะฮะไป จิกหูพ่ออ่ะกินไส้กรอกเลย
เห็นแล้ว สิบสามเมตรละสิบสี่เมตรนั่น
เอาใจพ่อมึงอย่างนั้นเอาใจพ่อมึงอย่างนั้นเอาใจพ่อมึงอย่างนั้น
วานนี่ก็เล่น
วันวันไม่ห่างพ่อเลย
ไปไปสิไปโยนเอา
เมื่อวานก็ชนะเขาตลอด
เอาลงเอาอยู่นี่นะโยมปลานะเอาโยมปลานะ
เอาเอา เอา อืม
ปลาปอนเนี่ยนะ
อืม
เมื่อวานนี่ก็ชนะเขาตลอดเดินจนปวดขาเมื่อวาน บ่มีแพ้เลยเมื่อวาน
เอา
อาจารย์ลงมาแล้วเทตลอดแล้วไง
เ
พ่อมึงไปโยนไปตองแล้วพ่อมึง
มื่อวานนี่ชนะตลอดเมื่อวาน
อืม
เจ้าไปใส่มา
อ๋อ
เออเออเออโอเคจะขยับไหมหนีบตูดกันไหม โอ้
ได้ได้
ตีมัน คือบ้านคือซองเขาที่หัวหน้า
อืม
เอา
เดี๋ยว
โอ้ย
เก้าเก้าไปโดนลูกเหล็กเขานะเก้า ดีมา
เข้าไปกันไม้กันไม้เสียน้อยๆหน่อย
โดนเปตองนะมึง
โอ้ย ตอนได้ได้เม็ดเดียว
เกมแค่
เดียวไงหนึ่งเขาจะเป็นกรรม
สอง
สามสี่ไม่เกมสี่ยังไม่เกม
สาม
สามโอ้โห
สี่ก็สิบสี่ก็สิบ
สี่
เออสามเม็ดพอ
สาม
ได้สาม
สาม
เอาเอาขึ้นดิป๋าขึ้นให้เขาหน่อยสามแต้มแล้ว
เก้า
เออเดี๋ยวจะได้ลงแกนี่มันต้องดูดู ระดับเทพ
ดูดู
ข้างล่างไม่มีคนเล่นเลยอะ
เราคนเล่นเปล่าวะ
พอแล้ว
ดูคนเล่นเปล่าวะเฮ้ยข้างล่างมีคนเล่นเปล่าวะ
ดูเขาเล่น ไม่มีดูเขาเล่น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
แล้วก็เต้นยงโยมาแล้ว โอ้โห
โอ้มาแล้วก็ไปแล้วเว้ย
มาแล้วก็ไปแล้วครับ
มาแล้วก็ไปแล้วเว้ย
มาแล้วก็ไปแล้ว
ไม่รอดศูนย์แล้วไม่รอดศูนย์แล้ว
โอ้ตายเลย
เราจะเฮ็ดอะไรกันโลด
ศูนย์แล้ว
นี่
เอา
เอาคืนเลย
เอาคืนแล้วดิ
เอาคืนเออเออ
ไม่รอดแล้วศูนย์นะ
ศูนย์แล้วดิ
แง่ขนาดนี้วะ
ศูนย์ดิศูนย์ศูนย์ศูนย์เออ
ตีกูว่าเราตีขึ้นก็ได้ ตีขึ้นก็ได้แล้วว่ะ
อืม
ศูนย์อ่ะ
แดดมา
เก้า
ศูนย์อ่ะ
แดดมาแล้วอย่างเงี้ย
นั่นเหรอ
ยัง
ได้แล้ว เหลือเม็ดนึงสองเม็ด
หมดแล้ว
ศูนย์แห้งขนาดนี้เมื่อกี้
พายุเข้าครับวันนี้ อากาศดี
เดินไปช่วยงานเหรอไหม
อ่าไปอยู่กับผมแล้วล่ะ
สบายเลย ไม่ทำอะไรไปดูเฉยเข้าแขกกลับมูล
อ๋อเออ
ที่ว่า
ก็ตั้งนั่งร้าน แล้วก็
ตอนนี้อยู่สถานีไหน
เซ็ตขับเซ็ตขับ เออเสียเปรมแล้วครับ จะไปทำงานคืนฝนตกไม่ได้ไป
อะไรเนี่ย ยูทูบ
ยูทูบเบอร์ที อ่าสัมภาษณ์หน่อยได้เป็นไงบ้างงานคืนอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดายไหม
วันนี้ไม่อยู่คืนคนเดียววันนี้ตอนนี้มีหลายคนวันนี้
อืม เดี๋ยว เป็นไงงานเอาหน้าที่อะไร ว่าไป
วันนี้ก็ไป
ทางนั้น
วันนี้มีเทปูนที่สถานีโมติจิว
เออ
พวกฝาเกียรตินี่นะ
เออแล้วแล้วฝนตกนี้เทได้ไหมเนี่ยแคนเซิลปูนมาเนี่ย
ไม่รู้ตอนนี้ดูสถานการณ์ของฝน
อ่า
ไม่เกี่ยวหรอกฝนตก เทได้เทปูน
อ่าแล้ว
เสร็จแล้วก็ผ้าคลุมพลาสติกคลุมไว้
เออทางบงทางบ้าน เป็นไงอยากกลับเรื่องอะไร
โอ้ยรีบกลับไปทำไมเรา
เออ
อยู่ไปก่อน รีบกลับไปไหน
รับสาย
อยาก
คุยดีๆนะคุยเข้า วิดีโอนะ
Yes, good evening.
อืม
Yes, yes. Captain Yeah, waiting. Uh, I go with uh, Basum Yes, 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 yes. Yeah, Ali, Ali car driver. Have. I direct there. Huh?
ไปไง รถหกล้อนะครับที่เข้ากลาง คืน
Yes, yes. I I direct to Motor
รถ
No, Batu.
ตัดละ เดี๋ยวซิมมึงมอเตอร์ไซค์ บอบเริ่ม
Okay, okay.